ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขูทุกคนครับที่กำลังรับชม หนุ่มอุบลในตอนนี้ครับผม มื้อนี้หนุ่มอุบลก็ได้มีโอกาสมา เบิ่งการเก็บผลผลิต หัวบีทรูทนะครับ หรือคล้ายๆหัวเลดี้ล่ะครับพี่น้อง คล้ายๆเลดี้ หัวจะเป็นแดงๆครับผมก็เบิ่งวิธีการเก็บเกี่ยวได้นำกันเลยครับผม ครับจะใส่รถไถนะครับในการเก็บ รถเก็บแครอทครับ มาแล้วครับพี่น้อง รถรถเก็บอัน รถเก็บรถเก็บหัว บีทรูทนะครับ งามๆเลยครับพี่น้อง รถขุดแครอทแล้วครับผม นี่ครับ เทคโนโลยีนะครับ ครับผม นี่ครับก็จะตกออกมาแบบนี้ครับพี่น้อง ใส่รถในการเก็บเกี่ยวครับ โอ้ลงหึมหำหึมหำเลยครับพี่น้องหมากแดงๆนั่นนี่ครับ โอ้โหรสชาติแสบหรือว่าแสบครับ ครับผม แน่นอนแน่นอน มันกับคนไทยนะครับเพจงานครับผม ประมาณนี้ครับหัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง กำปั้นนี่ซ้ำหัวคนหมดแล้วครับนี่ กำปั้นบักใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย งามครับผม ปลาเต็มเลยครับพี่น้อง เพิ่นก็ใส่รถเกี่ยวในการเก็บผลผลิตนะครับใส่รถขุดเอาครับเนื่องจากว่า มัน หลาย ใส่คนบ่ได้ครับก็ต้องใส่เทคโนโลยีใส่รถเครื่องจักรครับพี่น้อง นี่ครับโอ้หัวบักใหญ่เลยครับ แดงๆครับผม <laughs> มือแดงจึงเครื่องเลยครับพี่น้องว่ามันเลือดครับ อู้ แดงเลยครับผม ก็เก็บไปทีละสองหล่องนะครับ นี่ครับพี่น้องก็เหลืออีกนะครับนี่ประมาณนี้ครับผม หัวแดงๆเนี่ยครับเก็บบ่เกลี้ยงบ่หลอนนะครับพี่น้องนี่ เหลือหลายครับพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ รถเหยียบลงครับผมนี่ เหลือเลยครับพี่โอ้ เหลือหลายครับพี่แต่หัว เจ๋วๆเลยครับ หัวเจ๋วๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ใส่อุปกรณ์ ใส่รถเกี่ยว กะบ่เกี่ยงคือคนเก็บหรอกครับ ชิมเครื่องหนึ่งเอาเครื่องหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับโอ้อย่างหลายเลยครับพี่ เที่ยงกันใส่หลายเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้อย่างคักเลยครับพี่ เต็มเลยว่ามันคุดแค่รอตแล้วครับ ความเก็บบ่ละเอียดเก็บบ่เกี่ยงครับ ครับผม หลายครับพี่น้อง แดงเบิดมือครับ ประมาณนี้ครับผมปลาอันนี้ก็ปลาบีทรูทนี่ก็ กว้างใหญ่นะครับ นี่ครับหัว คล้ายๆ แบบเดียวกันครับอันเพิ่นปลูกแครอทแหละครับ เพิ่นจะปลูกเป็นแถวยาวเลยครับ ครับผม คักอีหลีครับพี่น้องเอ้ยการเกษตรบานเพิ่น นะครับงามๆครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ครับผม โอ้ หัวงามๆเลยครับถอนเหรียญซื้อๆนะครับนี่ ตาไว้นี่นะครับ พี่น้องงามหลาย ละออครับผม ครับในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับพี่น้อง ก็ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ